ครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮามาหยังกัน
หว่านแหกันครับ
เฮาหนีจาก
โรคโควิดครับ
มาลงสระมื้อนี้เฮาสิไปเบิ่งกันว่าเฮาสิ
รู้ว่าสิได้จักตัวนะครับ
เออ
แต่ผมน่ะผู้วานผู้งมนี่สองคนครับโซมัสกับอาจารย์มันจงครับ
เดี๋ยวตอนนี้เฮาสิไปเบิ่งว่าสิได้ปลาหลายปานใด
ตอนนี้น้อง
น้องโอเค
ตอนนี้น้องสองกะ
เดี๋ยวไปเบิ่งเดี๋ยวไปเบิ่งคนอะงมปลาอยู่เทิงสระก่อนในสระ
วานก่อนแล้ว ครับ แมน
แบดเบิร์ดบ่โอ้มาเด้อพี่น้องลงสระลงสระพูนเดี๋ยวจะไปเบิ่งกันว่าสิได้จักน้ำปลาสิได้จักโต
โอ
ว้าวได้แล้วพี่น้องตัวหนึงปลาหยังนี่ปลาหยังนี่
้ ปลานุ่นจันทร์ครับปลานุ่นจันทร์ครับ
โอ้โห
ปลานุ่นจันทร์ครับ
เอามาทอนัน
เอาเอามาใส่เอามาใส่ยางยางยางมา
ปลาดไม่ไออันแหแรกกับหมานอยู่เนาะปลานุ่นจันทร์ตัวหนึ่งนะครับ
เออเออได้แล้วได้แล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ย
คนวานอยู่นี่นะครับ คนงมอยู่อยู่
คนงมอยู่
ในสระ
เอ้า
พี่ เอาเปิด
แสดงว่าปลาเลี้ยงนั่นนี่
อู้พี่น้องเอาแน่บ่เห็น
จ้ะ
เดี๋ยวเฮาค่อยเบิ่งกัน
ก็บอกเอาว่านลงมา
ตอนนี้ว่านอยู่ตอนนี้ว่านอยู่
อยู่นี่
บอกเดี๋ยวบอก
เอาขวดที่อันนั้นนะ
นั่นนั่นเอาตัวน้อยๆเราใส่คู่
เที่ยวเอา
ไปแล้วไปแล้ว
แน่นั่น ตัวน้อยๆตัวน้อยๆนั่นตัวน้อยๆ
อันมือบ่ว่าง
แล้วเอาแก้วมาไปได้เด้อเอาได้จักตัวแล้ว
บ่อยากจะพาเลย พี่น้องเอ้ยกู
อันนั้นคือสิโมเมนของเจ้าของเนาะ
เต็ม เต็มหมด
ถึงหน่อยนี่ของเจ้าของมันวะ
กระเบื้องโตในตี้โตซ้ำไหนก็ซ้ำนั่นแหละ
ไปจับได้ตัว
โอ้ เออเดี๋ยวก็มานหากินเรื่อยๆนี่แหละเดี๋ยวก็สิมีอันผู้สาวมากหากินเป็นว่านแหเป็นนั่น
โอ้ยใครแม่น โอ้ยมันมันไทยยังถือตลอดคือเว้ยเหตุการณ์ได้มันได้เหมือนอ่ะ
เอาว่ามันได้ที่ละเดี๋ยวละมึงระวังตีนตีนตีนมันออกเด้อ
อยู่อยู่บ่
อันนี้ตัวหน่อยหรอกตัวใหญ่หรอกแล้ว
เอาแม่ดิ
เฮ้ย
นั่นยังบอกยังบอก
พี่อยู่พี่อยู่พี่เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ
แล้วมึงจอดใจนี่เด้อ
บอก
งุบดีๆลงเองได้บัดนี้
ไปไปโจกไปต้องพูด
นี่
โอ้ย
โอ้ย
มันใหญ่อยู่บ่
ซ้ำแขนนี่ล่ะ
เอาใหญ่มันหยุดตี
มันมันโดดออกมันยังตัวนั้น
หมวกน่ะดึกถิ่มซะแต่มันอยากนั่นน่ะเต้าแต่หมวกอยู่หั่นล่ะ
โอ้ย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 
มามามาไม่พี่ป้อมลองชิมเบิ่งโอ้ย
เอามาแช่ไปนี่มาแช่ไปนี่
ไปใช่ล่ะเอาลงน้ำแล้วไม่ได้กินเนาะ
ปลาไหลอยู่นี่ปลาคอนี่
โอ้ยคือบ่ได้เพื่อล่ะคือลบเก่งแท้
ลบ
พี่ป้อมกินอยู่อ่ะ
สูตรลบอันนี้บอกถ่ายคลิปบอก
นี่ยัง ออกออกนะออกเอาหลายๆก็กินกินดิบก็
สู้น่ะไป
กินสดก็บ่กินแล้ว
ล้างแหน้ำอยู่ลองงุมมันทุกคนมาแกนี่
บ่บ่ไปบ่ไปติดติดหินแล้ว
ไปเสียคุณนี่
มันไปหรอมันตัวแน่นออกไปแล้วแต่ว่าตัวน้อยดูดปั๊บเลย
เดือดออกออก
ไปนี่กุ้ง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 
ออกบ่สู้นะออก
มาสู้หรอ
ไปบ่สอง
อืม
ออกกับที่ค่ะ
บ่กินบ่กินลองสอดสอดสอดนี่เข้าไปนี่จะเป็นตัวใหญ่อยู่ในปรุงเนาะ
บ่บ่กินแล้ว
ไม่เห็นเลย
ปรากฏว่า
มึงเห็นเลยนะจุ
อืม
เสีย
อยู่นั่นแหละตัวนี้
อืมปรากฏว่า
ปรากฏว่ากุ้งเยอะมากเลยครับ
เออ
เออตอดมือกูหางนี่
มันจะขู่พุ่น
ปอมมวนอีกแหละ
มึงเห็นเนาะ
เย่บุญโอ้ยมันหาเย่แล้ว
ยัง
<laughs> ลุด
รถ
โอ้ย บอมันอยู่ในสายมันเอา
โอ้ยมันหาเย่เลยวะ
อืม
ปากนะปากเย่นะนะ
เนี่ยเนี่ย
ไม่ชัวกูเอากุ้งมากขึ้นได้สิบตัวยังไม่ได้หมดตัวนั้นนะ
ไม่ออกหรอกวะ
มันออกแล้วออกแล้ว
บ่ออก
บ่เห็นแลนต่ำเลยเป็นเมื่อกี้ยังแลนต่ำเลย
ออกออกเดี๋ยวไปหาหน่อย
บ่ต้องเอาคู่นั้นขึ้นไหนเด้อสูคู่ที่ว่ามึงเห็นน่ะ
อืมเดี๋ยวเอาขืนที่บอก
มึง
ไม่ต้องว่านก็ได้อันตู้ยืนลากไปก็ได้มันจะง่ายสู
โอ้จะไปจะพูด
เอาให้ออกนะ
ไปซื้ออะไรได้เดี๋ยวนี้ต้องทำอยู่คือคือว่ามัน
ไม่สิออกที่หยัง
พยายามดู
นั่นอยู่ตรงแห้ง
บอกว่ามันลงตีนลงตีนต้องหายก่อนมั้ง
หาปลาคอน่ะต้องใจเย็นได้สู สู้จะขึ้นมั่วๆบ่ได้เด้
บ่เอาหมวกบ่เอาหมวกที่บ่ ยางขาดไป
มาเป็นข่อยนะไปข่อยสิลงนะ
ต้องอด
บ่บ่บ่
บ่บ่บ่งาม
บ่ตาม
หมื่นสองนี่ยังไร
เออ
บ่ตามแผลเลย
ปรากฏว่าให้เจ้าเก็บนั่นแหละ